วันนี้เรามาตำน้ำจิ้มซีฟู๊ดแบบสไตล์บ้านๆของเรา มีพริกเราเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มปอกกระเทียมกันก่อน
ไปซื้อมาเก็บซื้อมา
<laughs> เราเริ่มปอกกระเทียมก่อน เรียบร้อยแล้วกระเทียมของเราเราก็ตำกระเทียมให้มันละเอียดก่อน เราก็จะใส่พริกสดลงไปเราก็จะตำให้ละเอียดแบบละเอียดละเอียดเลยเราชอบกินแบบละเอียด ใส่น้ำตาล ไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย ผงนัว ไปใส่มะนาวกัน เราจะสดๆจากต้นของแท้เลย
ลูกเหลืองๆหน่อยนะ
ชอบสีเขียวอะ มะนาวสดของแท้ มะนาวสดๆดูน้ำเยอะมากต้นนี้ โหน้ำเยอะจริง ลูกเดียวเต็มแล้ว อร่อยอะ ไม่ค่อยเผ็ดเด็กๆกินได้ ขอเพิ่มมะนาวนิดนึงชอบเปรี้ยวๆถ้าอร่อยแล้วแหละแต่แบบอยากได้เปรี้ยวๆเข้มๆอีกหน่อย ใช่ ต้อง จบ หอมมะนาวมาก